สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ กันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาทำ quest ใหม่ประจำวันนี้เลยวันที่สี่นะครับก็คือเป็น quest ไปตี monster เพื่อเอาของรางวัลมาให้อ่า เอ็น พี ซี นะครับที่อยู่ตรงกลางเมืองมาเทล่านะครับเดี๋ยวจะเป็นอ่า quest อะไรแล้วก็ item อะไรมาติดตามได้ในคลิปนี้ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ตรง อ่ากลางมาเทล่าแล้วครับก็เห็น เอ็น พี ซี ด้านหลังผมนะ อันนี้จะเป็น quest ของวันนี้เลยก็กดเข้าไปคุยกับเขาครับชื่อ quest มีชื่อว่า ช่วยเหลือนะครับ Nathaniel นะครับ เราก็กดเข้าไปคุยกับเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราไปตามหาวัตถุดิบนะครับที่โดนขโมยไปนะครับนี่ครับเขาบอกว่า นี่ครับ อันนี้คือ เอ็น พี ซี ร้านค้านะที่เราเคยเจอกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู quest ที่เขาให้ทำนะครับ เนี่ยเขาบอกว่า monster น่ารังเกียจนะครับขโมยวัตถุดิบของเขาไปนะครับก็ให้เราไปตามหานะครับในส่วนของ cuisine essence กับอ่าเมล็ดข้าวโพดนะครับส่วนอ่า cuisine essence เนี่ยมันอยู่กับ monster ธาตุน้ำนะครับส่วนเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมันอยู่ monster ธาตุ boost คือธาตุสัตว์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น chart monster ที่เราไปสู้ได้นะจะมีอยู่สี่ตัวนะครับก็ตามนี้เลยนะครับมี sea otter นะครับมีมังกรแดงมีฟูซิลแล้วก็มี alligator ที่เป็น อ่าจระเข้นะครับส่วนสองตัวล่างเนี่ยก็ผมยังไม่ไปสู้แล้วกันเลเวลผมยังไม่ถึงนะครับผมจะไปสู้สองตัวบนให้ดูก่อนแล้วกันนะครับมันสู้ง่ายนะครับแล้วก็ของ drop ไวนะครับนี่ครับเมื่อเราได้ในส่วนของ cuisine essence มานะครับสิบชิ้นนะครับเราสามารถมากดแลกของรางวัลได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าหน้าตาของ monster แล้วก็ของที่ drop จะเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โดราก้อนไอซ์แลนด์นะครับเป็นที่อยู่ของเจ้า sea otter นะครับเป็นตัวแมวน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับตัวสีฟ้านั้นม่วงๆนะครับเราก็กดตีได้เลยนะฮะเลเวลแค่ยี่สิบสามเองนะครับนี่ครับ drop แล้วนะฮะ drop ง่ายมากๆนะครับก็กดโซ่คูณสี่ไปก็ drop ทีละสี่ชิ้นครับ อ่า item ที่มัน drop ครับหน้าตาเป็นงี้ผมให้ดูนะครับ drop สองอย่างเลยนะครับ อ่า drop ขวดด้วยแล้วก็ drop ส่วนเมล็ดข้าวโพดด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับหน้าตาเป็นงี้เลย นี่ครับ item ที่มัน drop ก็คือ cuisine essence นะครับ หนึ่งวันนะครับเราจะรับได้สองร้อยชิ้นนะครับ อ่าวัตถุดิบนี้จะเป็นวัตถุดิบที่เราใช้แลกของนะครับห้าสิบชิ้นเพื่อแลกเป็น gift box หนึ่งอันนะครับ gift box ที่เป็นสีม่วงชมพูครับเดี๋ยวมาดูกันท้ายทีพีทีแล้วก็เมล็ดข้าวโพดนะครับเอาไว้ทำอ่าส่วนของป๊อปคอร์นนะครับก็หนึ่งวันจะได้แค่สิบชิ้นนะครับก็กดตีไปเรื่อยนะครับแป๊บเดียวนะครับประมาณ ห้าถึงสิบนาทีก็ครบแล้วนะครับของ ที่ได้ของวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีก map หนึ่งนะครับอีก monster หนึ่งที่ผมทำไปดูจะเป็นมังกรแดงตัวนี้เลยมันอยู่ตรงรั้วอย่างนะครับ map ซ้ายนะครับ ก็ตีไปตัวนี้จะเก่งหน่อยเลเวลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับเลเวลเยอะหน่อยนะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะครับก็ให้ไปตีในส่วนของ sea otter ก็พอนะเลเวลยี่สิบสามมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเลเวลเราห่างกันนะอย่างผมหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าผมไปตีเลเวลสามของก็ drop เหมือนเดิมครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเราไม่ได้มาฟาร์มนะครับเราแค่หาวัตถุดิบในการทำ quest เฉยๆนะ ก็ตีไปนะอันนี้มันจะตียากนิดนึงมันมันตายยากมันตายยากตายช้านะครับ ยิ่ง alligator นี่ผมก็ไม่ไปเลยว่าตีไม่ไหวจริงๆเลเวลน้อยกว่าเยอะเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมอ่ากลับไปที่ Sea Otter แล้วกันไปตี Sea Otter ประมาณห้าทีครับจบเลยนะฮะอ่าแล้วก็ตี Sea Otter ไปตอนนี้ผมใกล้จะครบแล้วนะฮะ เดี๋ยวพอครบอ่าในส่วนของ cuisine essence สองร้อย ชิ้น แล้วก็อ่าข้าวโพด สิบ ชิ้น เดี๋ยวเราไปทำการแลกของรางวัลกันนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครบแล้วครับ ก็อ่ะให้ทุกคนครับ เดี๋ยว อ่า warp กลับไปที่พอทาร่านะครับ ไปหา Nathaniel นะครับ เพื่อเอา อ่าของที่เขาให้เราไปตามหาไปให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาจะแจกของรางวัลเรานะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็อ่าอยู่เมืองที่เมืองพอทาร่าแล้วนะครับ ก็เดินไปหา เอ็น พี ซี ทางด้านตรงกลางพอทาร่าเลยนะครับ คืนนี้ทำง่ายๆครับไม่ยากนะครับ ก็แค่หา monster ให้เจอแล้วกันว่าเราจะตีตัวไหนนะ มันจะเป็น monster ธาตุน้ำนะครับ กับอ่าธาตุ boost นะครับผม ก็แนะนำนะครับไปตี Sea Otter ดีกว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับแป๊บเดียวห้าทีจบนะครับ อ่ะเราก็กดคุยนะครับ เขาจะบอกว่า อ่าคุณมี cuisine essence สิบ ชิ้นหรือเปล่า ถ้ามีก็กดให้เขาไปเลยนะครับ ปึ้งเรียบร้อยครับ แล้วเขาก็จะให้ส่วน sell spicy มากับค้อนนะครับ ก็ค้อนก็ไปทุบโพลิงเหมือนเดิม ส่วนถุงนี้ก็จะเป็นถุงเปิดวัตถุดิบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไปทุบโพลิงแป๊บนึง นี่อันนี้จะเป็นนี้ครับ Spicing Sale Selection Lucky Bag นี่ครับ ก็เป็นถุงวัตถุดิบที่ราคา แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด เซนนี้เราซื้อครับผม แล้วก็ได้ค้อนมาไปทุบด้วยนะครับ อันนี้คือเรามารับได้นะ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อมาผมก็เราไปดูในส่วนของ อ่า cuisine essence กันนะครับ ที่เราได้มาที่มันเหลือเนี่ยอีกตั้ง ร้อยเก้าสิบ ชิ้นเนี่ย เราจะไปทำอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ อ่า นี่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า อ่า cuisine essence เนี่ยขวดเขียวๆเนี่ย ถ้าเรากดใช้งานเนี่ย เราจะเสียมัน ห้าสิบ อันใช่ไหม เราจะแลกเป็น อ่า ในส่วนของ gift box ได้นะ เป็น sweet gift box นะครับ ส่วนเมล็ดข้าวโพดเนี่ย มันเอาไว้ใช้ในการทำป๊อปคอร์นอยู่แล้วนะ อาจจะผมจะกดผสานให้ดูนะครับ เมื่อเรากดผสานเนี่ย มันจะได้ item มาชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูกันได้อะไรนะครับ มันเป็น sweet gift box อะครับ เป็นกล่องม่วงๆชมพูนี่ครับ หลายคนอาจจะยังสงสัยนะครับ ว่ากล่องตัวนี้มันใช้ทำอะไร เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปไปผมพาไปใช้งานนะครับ มันมีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมว่าวิธีใช้มันใช้ยังไงนะ อ่ะ วิธีใช้นะครับในส่วนของ sweet box นะครับ กล่องม่วงๆนะ ก็คือให้เราอ่ะไปกดใช้นะครับ หรือมอบเป็นของขวัญให้กับเพศฝ่ายตรงข้ามนะครับ อย่างผมเนี่ยผมเล่นเป็นเพศผู้หญิงใช่ไหม ผมก็ต้องไปหาตัวละครผู้ชาย ใครก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปหาเหยื่อก่อน มันไอกล่องเนี้ยมันจะเป็นกล่องที่เราทำ quest ประจำวันแหละ เราได้วันละกล่องอยู่แล้วนะ แต่หลายคนอาจจะยังงงเฮ้ยมันใช้ยังไงวะอะไรเงี้ย อ่าผมเจอเหยื่อแล้วครับอ่ะเราก็กดไปที่ตัวละครเขานะครับ แล้วก็ไปกดที่กระเป๋าแล้วเราก็กดมอบของขวัญเลยนะครับ เนี่ยกดใช้ปึ้งเนี่ยเราจะได้เป็นกล่อง gift box สีม่วงมานะครับ เป็น Spice Gift Box Sweet นะครับ เมื่อเราเปิดมาจะได้ป๊อปคอร์นหนึ่งชิ้น แล้วก็สุ่มได้รับวัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เป็นอ่ารสครีมกับคาราเมลเนี่ยแค่นี้เอง มันก็คือกล่องวัตถุดิบแหละครับ เป็นแบบสุ่มนะ อันนี้ก็คือแบบเลือกไม่ได้นะครับ โอเค ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ quest นี้ถ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อนใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ